ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระวิจารณญาณมุนี หรือหลวงพ่อครน ปุณณสุวัณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดอุตตมาราม หรือวัดบางแซะ อดีตเจ้าคณะใหญ่รัฐกันตัน ประเทศมาเลเซีย เป็นพระเกจิเพียงรูปเดียวที่อยู่ต่างแดน ท่านมีวาจาสิทธิ์เป็นที่เคารพและเกรงขามของชาวพุทธและชาวมุสลิม คนสิงคโปร์และมาเลเซียมักเรียกท่านว่า โต๊ะรายา ซึ่งมีความหมายเทียบเท่าสังฆราช เนื่องจากท่านสามารถรักษาลูกสาวของสุลต่านคนหนึ่ง ที่เป็นผู้ปกครองรัฐกันตัน ที่ถูกกระทำย่ำยีด้วยคุณไสยให้หายกลับมาเป็นปกติได้ ท่านจึงให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง และถวายเกียรติคุณให้ จนปัจจุบันหากพูดถึงโต๊ะรายา เขาเหล่านั้นก็จะเข้าใจหรือหมายถึงหลวงพ่อครนนั่นเอง วัตถุมงคลของท่านนั้นเป็นที่รู้จักแพร่หลาย และเป็นยอดนิยมอย่างสูง ในแวดวงนักสะสมนิยมพระเครื่องของพุทธศาสนิกชน ทั้งชาวไทย สิงคโปร์ และมาเลเซีย โดยเฉพาะพระปิดตาที่เรียกว่าค่านิยมสูงที่สุดของภาคใต้เลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีเหรียญรุ่นแรกรูปดอกจิกปี 2500 และเหรียญรุ่น 2 รูปไข่ปี 2505 ปัจจุบันหาดูเช่าได้ยากนัก เพราะวัตถุมงคลของท่านส่วนใหญ่อยู่ในประเทศมาเลเซีย หลวงพ่อครน ปุณณสุวัณโณ ซึ่งชาวบ้านมักเรียกว่าหลวงพ่อลิ้นดำ ด้วยลิ้นของท่านมีปานสีดำ ท่านเป็นชาวบ้านบางแซะโดยกำเนิด เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2419 โดยโยมบิดามารดา ชื่อนายชุ่มนางแก้ว ลาดเจริญ อุปสมบทณวัดบางแซะ ต่อมากราบลาพระบูชาออกเดินธุดงค์ไปทั่วทางภาคใต้ ศึกษาทั้งปริยัติ ปฏิบัติ และภาเวทวิทยาคม จากพระเกจิชื่อดังหลายรูปของภาคใต้ในสมัยนั้น เช่น หลวงพ่อปาน วัดโคกสมานคุณ หาดใหญ่ และหลวงพ่ออิน อำเภอตากใบ เป็นต้น นอกจากนี้ยังฝากตัวเป็นศิษย์สำนักเขาอ้อ โดยเรียนวิชากับพระอาจารย์ทองเท่า เมื่อสำเร็จจึงธุดงค์กลับประจำพรรษาที่วัดอุตตมาราม ประวัติของท่านนั้นไม่ค่อยต่อเนื่องนัก เนื่องจากในเวลาต่อมาบางแซะได้กลายเป็นพื้นที่ของมาเลเซีย เท่าที่ทราบคือ หลังจากที่ท่านได้เป็นเจ้าวาดวัดบางแซะแล้ว ท่านก็เริ่มพัฒนาวัดบางแซะและเปิดการสอนบาลีนักธรรม และกรรมฐาน แก่พระภิกษุสามเณร วัดบางแซะเป็นวัดไทยที่ไปตั้งอยู่ในประเทศมาเลเซีย อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ประเทศสยามหรือประเทศไทยมีข้อพิพาทกับอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่ออังกฤษยึดครองมาเลเซียได้ก็อ้างกรรมสิทธิ์เนื้อที่พื้นที่รัฐกันตัน ไซบุรี ตังกานู ซึ่งเป็นดินแดนคาบเกี่ยวที่อยู่ในการปกครองของสยาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จึงตัดสินพระทัยยอมสละแผ่นดินส่วนคาบเกี่ยวนี้เพื่อลดข้อพิพาทและข้ออ้างที่จะก่อสงครามลุกลานแผ่นดินไทยในสมัยนั้น วัดบางแซะจึงกลายเป็นวัดไทยในประเทศมาเลเซีย และหลวงพ่อคนท่านก็อยู่ครองวัดและเป็นที่เคารพศรัทธาของคนไทยพุทธและคนไทยมุสลิม ท่านไม่เลือกชนชั้นวรรณะและศาสนา ครบเครื่องเรื่องวิชาการแพทย์แผนโบราณ และวิปัสสนากรรมฐาน ใครมีทุกข์ร้อนมาหาท่าน ท่านช่วยทั้งหมด ท่านช่วยเหลือทั้งไทยพุทธและมุสลิม พุทธคุณพระเครื่องของท่านนั้น ให้โชคให้ลาภ แคล้วคลาด จนชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งไทยและมาเลเซีย ปีพุทธศักราช 2476 หลวงพ่อได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์เพื่ออุปสมบทและบรรพชาแก่ชาวบ้านบางแซะและตำบลใกล้เคียง ปีพุทธศักราช 2488 หลวงพ่อก็เลื่อนจากพระครูชั้นพิเศษฝ่ายวิปัสสนาขึ้นเป็นพระราชาคณะสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระ โดยได้รับพระราชทานในราชทินนามที่พระวิจารณญาณมุนีดำรงตำแหน่งเจ้าคณะใหญ่ในรัฐกันตัน นับเป็นพระราชาคณะรูปแรกของรัฐกันตัน ต่อมาจนถึงปีพุทธศักราช 2505 หลวงพ่อคนท่านก็มรณภาพลง สิริอายุได้ 88 ปี พรรษาที่ 67
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่